อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอินทัชนะครับ
สวัสดีครับ
อ่าเอาวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไง
เชนครับ
ใช่ก็ต้องอย่างอื่นต้องขอบคุณทาง
บ้าง
เอซิด ก่อนนะครับที่ที่ได้เรียนเชิญเรา
ครับ
เพราะว่าเราคือ Advocate นะครับของเอซิดนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็รู้สึกดีใจด้วยที่สำหรับดีไซเนอร์ไทยนะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบรองเท้านะครับ ใช่
ใช่ครับจริงๆก็ชอบชอบงานอะไรแบบนี้อยู่แล้วที่แบบออกแบบเกี่ยวกับศิลปะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราได้มาออกแบบกระเป๋าอะไรเงี้ยจะได้แบบมี
ใช่
feel ที่แบบเฮ้ยออกแบบเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นะ แล้วเป็นยังไงบ้างออกแบบกระเป๋าของแกเป็นไงบ้าง
เป็นอย่างเงี้ยแหละ เป็นอย่างเงี้ย
<laughs> ดูเลอะเทอะใช่ไหม
อย่างเงี้ย
ไม่ก็แบบว่าเป็นแบบ
สนุกดีสนุกดีครับ
ไลฟ์สไตล์ของเรานะฮะ
อืม
อ่า แล้วปกติแบบว่าได้มีแบบเป็นกิจกรรมวาดรูประบายสีอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ใช่ อ๋อปกติผมก็แบบวาดอยู่แล้วครับก็ค่อนข้างชอบแต่ว่าการพ่นสเปรย์อะไรเงี้ยยังยังไม่เคยครับอันนี้คือครั้งแรกครับผม
อ่า อ่า
แสดงว่าวันนี้เปิดประสบการณ์ใหม่เลย
เราเคยนี่กำแพงอ่ะ
เอ้ยผมเคยพ่นเหรอ
เคยเห็นอยู่ตอนนั้น
ผมเคยพ่น พ่นกำแพงพ่นกำแพงกำแพงบ้านตัวเองครับ
กำแพงที่บ้านคนเหรอแล้วว่ากำแพงบ้านคนอื่น
ใช่อ่ะเรา ตัวเองสิคนอื่นเดี๋ยวเขาก็จับเอาสิไม่ได้สิใช่ก็ก็จริงๆก็ถามว่าเคยทำศิลปะมาไหมก็เคยแหละตอนเด็กเป็นคนชอบวาดรูปอะไรเงี้ยครับรู้สึกดีใจ
วาดรูปอะไรภูเขาต้นไม้พระอาทิตย์
ถูกต้องคุณทำไมรู้อะเรียนมาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ศิลปะเกรดสี่
<laughs>
เออแล้ววันนี้ผลงานของคุณเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าสมมติว่าไปพ่นแล้วขายให้แฟนคลับคุณคิดว่า
ผมก็คิดว่าเขาก็น่าจะคิดก่อนที่จะซื้อ ได้
คิดเหมือนกันคิดว่าไม่ซื้อ
เออคุณต้องแบบประเมินประเมินฝีมือของคุณสิว่าสวยมาก
เต็มสิบให้เท่าไหร่
เต็มสิบเท่าไหร่ผมให้สิบเพราะผมมั่นใจ
เอ
อ่าเราเราไม่
อ มั่นใจว่า
มั่นใจว่าเขาไม่ซื้อ
สวย
<laughs> มั่นใจแต่จริงๆเราเราตั้งใจไงเป็นความตั้งใจของเราเราก็ให้สิบแล้วแหละ
เอออ่ะแล้วของคุณล่ะคะ
ใช่ไหม
ของคุณล่ะให้คะแนนหน่อยเท่าไหร่
ของผมอ่ะ คือเต็มสิบหรือเปล่าไม่รู้แต่ความตั้งใจผมให้เต็มสิบครับ
นี
นี่
ทำไมตอบหล่อขนาดนี้
่
เตรียมมาแล้วเตรียม
เรื่องฝีมือค่อยว่ากัน
อ๋อโอ
มาแล้ว
อ่า
เค
อ่ะแล้วช่วงนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึง
ช่วงนี้ เหมือนนอกรอบเมื่อกี้ถามแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ
แต่ว่าคนดู
อ๋อโอเค
เขายังไม่ได้ยินเรา
อ๋อยังไม่ได้ยิน
อ่ะแล้วเขาจะรู้กับเราได้ยังไงล่ะ
ฟังใหม่
อ๋อโอเคคือช่วงนี้ทำอะไรอยู่ใช่ไหมฮะช่วงนี้ก็มีออกกำลังกายเลี้ยงแมว
คุณก็เล่าให้แฟนคลับ
<laughs> เป็น story ที่ที่ที่เราทำกันประจำอยู่แล้วแล้วก็ช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าอ่าเรียนทำอาหารหนักมากนิดนึงใช่แต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้ลงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียนทำอาหารเพราะว่าซีรีส์เรื่องต่อไปเป็นเชฟนะฮะใช่
ครับ ครับอย่างของเชนนี้ก็แบบว่า กลับไปฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพื่อที่จะทำให้ตัวเองแบบกลับมาพร้อมตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีแบบ ดูซีรีส์มาเป็นแบบแรงบันดาลใจให้เราอะไรอย่างงี้บ้างครับผมใช่ใช่
อ๋อเป็น inspiration
คุณต้องแบบไปฟิตหุ่นเนี่ยแสดงว่าคุณต้องได้โชว์หุ่นคุณด้วยหรือเปล่า
โอ้ ก็ก็ไม่รู้อะครับผม
นี่
เอ๊ะ
เอ้ย
ดูดูจะขอดูหน่อยสิเนี่ยโอ้โห
ไม่มีไม่มีอะไรเลย เฮ้ย
คุณเอ้ย
ดูได้อยู่นะ
แล้วคุณล่ะไม่ไปฟิตหุ่นกับเขาบ้างเหรอ
ได้อยู่
ไม่กินอย่างเดียวครับช่วงนี้กินอย่าง
เฮ้ยเขา เขาฟิตอยู่แล้วแหมทำเป็นถ่อมตัว
ฟิตทุกวันอยู่แล้วไงเออ
เออฟิตทุกวันอยู่แล้ว
ไม่ได้ตามไอจีผมเหรอ
เอาก็เราก็อยากรู้ไงว่าคุณจะได้โชว์หุ่นกับเขาหรือเปล่า
อ๋อ <laughs> อ๋อก็อาจจะอาจจะมีบ้างนะครับอาจจะมีบ้างเอาไว้เปิดเผยทีเดียวดีกว่าใช่
อ่าแล้วนี่ฝึกทำอาหารไปได้กี่เมนูแล้วตอนนี้
เออ
โอ้โห กี่เมนูวะเชน
ขอเมนูเด็ดหน่อย
นับไม่ถ้วนบอกไป
เมนูเด็ดอะเมนูเด็ดเด็ด
เมนูเมนูที่คิดว่าอร่อยที่สุดที่คุณทำมา
กะเพราสปาเกตตี้ ผัดกะเพราสปาเกตตี้เด็ดที่สุดแล้วไงก็มันอร่อยสุดแล้วไง
อร่อยนี่คือให้คนอื่นชิมด้วยไหมหรือว่าชิมคนเดียว
กินเอง
ให้แมวกิน
<laughs> เฮ้ย
เอาไป
คุณได้ชิมฝีมือเขาบ้างหรือเปล่า
แมวยังไม่กินเลยนะจะบอกให้
คุณได้กิน
เออจริง
คุณได้กินไหม
อะไร
คุณได้ชิมฝีมือเขาบ้างหรือเปล่า
ผมผมไม่เคยกินฝีมือเขาเพราะว่า
คุณกล้ากินไหมเราถาม
ไม่ถึงผมไง
อ๋อ
ทิ้งก่อน หรอ
งั้นที่หลังคุณต้องทำมาเผื่อเขาด้วยนะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวต้องทำมาเผื่อเดี๋ยวทำมาเผื่อ
แล้วต้องทำเผื่อเราด้วย
เอาไว้คราวหน้าถ้าเจอเดี๋ยวทำมาเผื่อถ้าไม่ลืมนะ
อ่าคุณ
อ่า
เรามีหลักฐานแล้วนะ ถ้าคุณไม่ทำมา
โอเคได้ได้
เออคุณ
งานหน้าเราต้องได้
ได้
นะทำนะ
ชิม
ได้ครับได้ครับ
อ่าแล้วนอกจากซีรีส์เรื่องนี้มีผลงานอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีผลงานอย่างอื่นอีกไหมจริงๆมีอ่าเสน่หาสตอรี่กับเรือล่มงิ้วเพิ่ง rerun ไปนะครับใช่ช่องแปดนะครับก็อย่าลืมไปดูนะครับ
แล้วผลงานใหม่ๆภายภาคหน้าจะมีอะไรให้ดูอีกไหม
เอ่อผลงานใหม่ๆก็ในภายภาคหน้าฮะก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ใช่ ครับ
Coming soon
ใช่ coming soon ครับต้องใช้คำว่า
อ่า
coming soon
แล้วคุณล่ะคะ
เสื้อฮะ
ใช่
หัวเราะทำไมอ่ะ
ต่อ ถามถึงกำลังจะตอบ
อ๋อ
ทีมงานไม่ปรึกษากันก็อย่างนี้แหละ
เอออ๋ออ๋อเอาเอาเชนตอบก่อนเชนตอบก่อน
ไม่ไม่เอาของพี่ก่อนสิพี่ก่อน
อ่าเอาเสื้อคุณก่อนอ่ะ
อ๋อเสื้อเสื้อคือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเสื้อเราก็ขายได้เรื่อยๆแต่ว่าจะถามว่าให้แบบบูมเหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่าช่วงที่เราแบบทำงานสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยากเพราะว่าช่วงนี้เราก็ต้องบอกนิดนึงว่าเศรษฐกิจมันก็นึกนึกออกใช่ไหม
ไม่แต่ของเธอก็ขายได้อยู
ใช่ ขาย่ได้อาจจะพูดจริงๆอ่ะ
ของต่างประเทศเลยก็ขายได้
ใช่ก็มี inter fan นะครับ inter fan ที่แบบว่าสั่งค่อนข้างจะเยอะนิดนึง
อ่าก็ยังมีแฟนๆรอ
ใช่
support คุณอยู่เรื่อยๆน่ะ
ใช ใช่ต้องขอบคุณด้วย
ครับ
อ่าถามถึงผลงานของคุณมากค่ะ
ผลงานของผมเหรอฮะก็ ตอนนี้ก็คือรอรอสองเรื่องใช่ไหม Bitter Sweet แล้วก็ My Engineer สองฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากให้แบบมีเรื่องอื่นเข้ามาอะไรเงี้ยผู้ใหญ่ใจดีก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับ
ครับผม เฮ้ย
เฮ้ยคุณขาย
ผมไม่ติด
เฮ้ย
ตรงนี้ได้เลย
นะครับผม
เฮ้ย
หนังหรือว่าละครอะไรไม่ติดเลยครับผมเฮ้ย
เฮ้ยคุณขายของเหรอ
เฮ้ยขายตัวเอง
โถ่เอ้ย
ไม่ติดเลยครับผม
คุณต้องเรียนรู้จากเขาแล้ว
อ๋อ skill
เออ
เขาขายตรงแล้วเนี่ย
แบบนี้ เขาขายตรงแล้วเนี่ย
เออ
เออ
ติดต่อได้ครับผมนี่ครับผู้จัดการอยู่นี่ข้างหลังครับผม
ใช่ใช่ก็อย่าลืมนะครับติดต่อได้เหมือนกันครับเขาพูดไปหมดแล้วไงเมื่อกี้
ครับ
อ๋อ contact เดียวกันเลย
contact เดียวกันนะครับ contact
ตั้งแต่เดียวกัน
ซื้อซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เดียวกัน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ไปแพ็คคู่ได้นะครับทำงานแพ็คคู่ได้หมด
อ่า งาน
ใช่
และสรุปแล้วได้สาระหรือยัง
เงินแล้วจะจ้างอะไรพรีเซนต์พรีเซนเตอร์ได้อยู่นะครับ
ใช่ ใช่อาจจะอย่าลืมก็ไปโปรโมทเยอะๆนะใช่ไหม
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ contact
โอเค
พี่ใครเป็นคนตัดต่อเนี่ย <laughs> สงสารจังเลย
เราต้องได้ค่าสปอนเซอร์ด้วยนะ ถ้าเราตัดต่อให้คุณ
อ๋อ อ๋อโอ้ย
คุณต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เรานะ
แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เขาใช่ไหม
อ่าพี่แนนช่วยด้วยพี่แนนช่วยด้วย
อ่ะโอเคเอาฝากผล
โอเค
ครับ
งานนิดนึงค่ะมีอะไรบ้าง
ครับผมก็ก็เหมือนเดิมนะครับ Bitter Sweet นะครับกับ My Engineer Season สองนะครับ
ครับก็ฝาก ไอ จี นะครับผมแล้วก็ TikTok นะครับผม shanerler นะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่อินทัชเหมือนกันนะครับก็ช่วงนี้ก็พยายามจะมาอัปเดต TikTok ให้เยอะเนาะเรากำลังทำคอนเทนต์กันแบบเขาเรียกว่าอะไรกำลังใช่เริ่มกลับมาดีกว่าใช่ใช่ใช่
กลับเริ่มกลับมาทำคอนเทนต์ดีกว่า
โอเคฝากความคิดถึงถึงแฟนๆนิดนึงค่ะ
ก็ยังก็คิดถึงแฟนๆทุกวันแหละเราก็อัปเดตเราก็ไลฟ์เราก็ทำนู่นทำนี่เพื่อแบบให้แฟนๆเขาแบบได้มีอะไรดูเราด้วยด้วยนะใช่ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ยัง
ใช่
support แล้วก็ติดตามเราอยู่นะครับ
ครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ยังอยู่ support แล้วก็แบบมาตามงานอะไรอย่างนี้ตลอดเลยก็ขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ